สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ หกร้อยยี่สิบหก ค่ะ หกสองหก รหัสด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือค่ะ ถ้าคุณแม่ไลน์มาสั่งแอดเป็นไลน์ ไอ ดี อันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาเป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กค่ะ หรือโทรมาสั่งได้ที่เบอร์โทร สอง เบอร์ด้านบนขวามือนี้ค่ะ รหัส หกสองหก เดี๋ยวยืนให้ดูนะคะ แทนแทน เป็นยังไงคะรูปแบบ อุ้ยตัวนี้ดูแปลกตาไปใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นชายเสื้อที่มีความแบบรูปแบบเก๋ไก๋ขึ้นนะคะ แล้วก็ลายปักที่แบบ เดี๋ยวเอาไมค์ออกก่อนดีกว่า นี่ค่ะ ลายปักนะคะ ตรงคอเสื้อนี่เลยนะคะ อ่ะเห็นเยอะๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวฟังไซส์ก่อนเนาะ แล้วก็รายละเอียดค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงาน free size นะคะ อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ว วัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาอกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ว อกจริงไม่เกิน สี่สิบสอง ใส่ได้นะคะ ส้มอกจริง สามสิบสาม นะคะ ก็คือตัวเล็กเหมือนกันนะคะ ก็กำลังใส่เสื้อ สี่สิบสี่ ในการรีวิวค่ะ คนอกจริงตั้งแต่ประมาณส้มเลยจนถึงไม่เกิน สี่สิบสอง ใส่รุ่นนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะความยาวเสื้อนะคะ เอาวัดจากจุดที่ยาวที่สุดเนาะ เพราะว่ามันจะมีความโค้งอันนี้นะคะ แต่ก็คือโค้งไม่มากนะคะ แบบนี้วัดความยาวเสื้อนะคะ จากจุดนี้จนถึงชายเสื้อได้ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ เดี๋ยวขึ้นไซส์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นงานผ้าฝ้ายผสมคอตตอนแต่รูปแบบใดๆคือแปลกตาสวยแปลกตาเดี๋ยวยืนให้ดู ไม่ว่าจะเป็นความคอเชิดตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็มีความแบบนี่มีความโค้งว้าวหวานๆแล้วก็วีลงมาผ่านหน้ากระดุมจีนและชายเสื้อกิ๊บเก๋ขนาดนี้นะคะ ตัวนี้งานผ้าฝ้ายผสมคอตตอนค่ะ ตกแต่งเยอะแยะรูปแบบเยอะแยะค่ะนี้ ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณแม่ค่ะ แค่หลักร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คุณแม่ โอ้โห ถูกไปไหนนะคะ คุ้มค่ามากๆ ตัวนี้คือดีไซน์เก๋ไก๋นะคะ รูปแบบให้มาแน่นๆเยอะๆแล้วค่ะ แล้วก็คุณภาพเนื้อผ้าก็อย่างที่เคยได้รับกันไปเนาะ ลูกค้าประจำของเราจะรู้อยู่แล้วว่าเนื้อผ้าตัวนี้สวยค่ะ ใช้งานแล้วแบบเลิฟทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบอากาศไหนก็ใส่ได้หน้าไหนก็ใส่ได้หน้าไหนร้อนฝนหนาวผ้านี้ก็ใส่ได้ขายดีนะคะ ดูแลรักษาก็ง่ายราคาย่อมเยาน่ารักแบบจับต้องได้ ให้ไปเยอะๆขนาดนี้คุณแม่ในราคาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นี่ทั้งงานปักเอยนะคะ ทั้งงานแพทเทิร์นดีไซน์เก๋ไก๋แบบนี้เอยนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ขอเพียงใส่ได้อกจริงไม่เกิน สี่สิบสอง ค่ะ ทีนี้อุ๊ยวันนี้มีมีบอกว่ามีให้เลือกถึง เจ็ด สีเลยนะคะ แล้วก็คือมีสีใหม่สีแปลกๆด้วย ก่อนที่จะไปดูสีกันเดี๋ยวเราไปดูแบบกันก่อนนะคะ จะติดไมค์ไว้ตรงไหนดีนะคะ เดี๋ยวถือไว้ก่อนนะคะคุณแม่อย่าเพิ่งรำคาญไมค์เนาะอ่ะตัวนี้ค่ะ คอเขาจะเป็นคออกนะคะ คออกตั้งแบบนี้เห็นไหมคะ มันจะมีความปีนคอแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้มีมีดีไซน์ที่มันมีความโค้งรับรูปคอเรามานะคะ และก็มาเจาะวีตรงนี้นะคะ หวานเก๋ไก๋มาก มันจะเป็นความเห็นไหมคะ มันจะเป็นเจาะวีแบบนี้ เจาะวีแบบนี้นะคะ นี่ รับแล้วก็คือโอบตั้งโค้งรับกับรูปคอเราเลยค่ะ อันนี้นี่นะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้สวยมาก อันนี้คือดีไซน์คอได้สวยมาก เดี๋ยวยืนให้ดู นี่ค่ะ รวบผมตลอด เพราะว่าอยากให้คุณแม่เห็นงานเสื้อแบบชัดๆ โค้งเว้าเจาะวีรับรูปคอเรานะคะ ผ่าติดกระดุมด้านหน้า อันนี้ผ่าหน้าทั้งหมดเลย ใช้เป็นกระดุม เป็นกระดุมจีนให้นะคะ เป็นกระดุมจีนให้แบบนี้นะคะกระดุมจีนให้ แล้วก็มาพร้อมกับแขนกระบอกขนาดแขนปกติไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกิน ความยาวแขนอยู่ที่ สาม ส่วนหรือคุมข้อศอกสำหรับชายเสื้อดีไซน์กิ๊บเก๋นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นชายแบบเว้าเว้าตรงกลางนะคะ แล้วก็มีความโค้งมนแบบนี้นะคะ สะโพกจะใหญ่กว่าอก สอง นิ้ว ตัวนี้อกเสื้อ สี่สิบสี่ สะโพก สี่สิบหก ค่ะ อันนี้คืองานเขาด้านหน้าจะเห็นเป็นรูปแบบนี้ ด้านหน้าเห็นเป็นรูปแบบนี้นะคะ อันนี้คืองานด้านหลังค่ะ ความยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ก็คือประมาณแบบถ้าส้มสูง อ่า ส้มสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เนาะ ก็เทียบไปส่วนส้มก็ครึ่งสะโพกประมาณนั้นนะคะ เป็นความยาวที่กำลังดูดี ไม่สั้นเกิน ไม่ยาวเกิน ประมาณนั้น นี่เลยนะคะ รูปแบบลายปัก อันนี้ขออนุญาตติดไมค์ค่ะคุณแม่ค่ะ จะได้เห็นลายปัก รูปแบบลายปักจะเป็นลายปักที่เป็นลายดอกไม้ครึ่งดอกนะคะ ล้อไปกับตรงกระดุมแบบนี้นะคะ ดีไซน์ให้มาแบบทั้งตัวเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูสีเห็นชัดๆดีกว่า อ่า อันนี้เห็นไหมคะ เขาจะเป็นดีไซน์แบบครึ่งดอก ครึ่งดอกนะคะ รับกันล้อกันกับตรงกระดุม แล้วก็มีลักษณะเป็นเกลียวใบไม้เลื่อนมาแบบนี้ แค่ลายปักก็สวยแล้ว ทั้งรูปแบบลายปัก ทั้งรูปแบบเสื้อตัวนี้เก๋มากในราคาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และมีสีให้เลือกถึง เจ็ด สี ซึ่งสีค่ะมีสีแปลกใหม่ด้วย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อันนี้คืออ่ะให้ดูลายชัดๆชัดๆอีกรอบนึงนะคะ ลายเก๋เนาะ มีความเป็นครึ่งอันนะคะ แบบนี้อุ๊ยลายน่ารักจังนะคะ ทีนี้ ไปดูสีกันเลยดีกว่า อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แถนแทนอันนี้คือสีใหม่ค่ะ เป็นสีมะเหมี่ยวค่ะ สีนี้เป็นสีแดงมะเหมี่ยวค่ะ คุณแม่ค่ะ สีใหม่ปกติแดงก็จะเป็นเลือดนกเลือดหมูแดงสดแดงอะไรใช่ไหมคะ อันนี้เป็นแดงมะเหมี่ยวค่ะ จะแดงสดไม่ใช่เลือดหมูไม่ใช่นะ อันนี้ของจริงมันจะแบบว่าเป็นแดง อมม่วงนะคะ เป็นตุ่นๆอมม่วงนะคะ ไม่ได้ค้ำแบบเลือดหมู แล้วก็ไม่ได้สดกับเลือดนกหรือแดงสด อันนี้เป็นแดงมะเหมี่ยว คุณแม่ดูสีสวยมาก แล้วคือรูปแบบมันมีความเก๋ของมัน แล้วก็สียังเก๋อีกต่างหาก อันนี้สีแดงมะเหมี่ยวค่ะ อ่ะ ทีนี้ไล่สีเนาะ สีแรกที่ใส่เปิดคลิปตัวนี้จะเป็นสีม่วงกลีบบัวค่ะ เป็นสีกลีบบัว สีนี้แมทกับกางเกงดำได้ลุคแบบหวานได้นะคะ ผู้ใหญ่ได้ไม่เด็กเกินไปนะคะ สีม่วงกลีบบัวนานๆก็มาทีเหมือนกันสำหรับสีนี้ปกติจะเป็นชมพูไปเลย หรือว่าถ้าจะเป็นม่วงก็จะเป็นม่วงโทนอ่อนกว่านี้นะคะ อันนี้จะเป็นม่วงกลีบบัวที่สีชัดประมาณนึง แล้วก็มีความสีสวยค่ะ อ่ะ สีม่วงกลีบบัวนะคะ สีม่วงกลีบบัวค่ะ หวานได้นะคะ สุภาพได้นะคะ เรียบร้อยได้ดูผู้ใหญ่ได้ดูภูมิฐานได้ สีม่วงกลีบบัวเลยนะคะ สีที่สอง สีขาว off-white ค่ะ ตัวนี้อยากได้สีขาวลายปักชัดๆ แนะนำสีขาว off-white เลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะอันนี้ไปเก็บละ อันนี้สีแดงมะเหมี่ยวนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูค่ะ วันนี้เจ็ดสีเปลี่ยนกันเมื่อยเลยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูทุกสีค่ะ อ่ะสีที่สามแล้วนะ สีที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือสีเขียวน้ำทะเลค่ะ สีเขียวตัดกับลายปักสีส้ม เอ้ยสีนี้แล้วก็คือมีความเขียวของใบไม้ ตัวนี้ก็ลงตัวนะว่าไปนะคะอ่ะสีเขียวน้ำทะเลค่ะ อยากได้สีงานสบายตาสุภาพแน่นอน สีเขียวน้ำทะเลค่ะ และก็ขาดไม่ได้นั่นก็คือตัวนี้จะเป็นสีชมพูตุ่นเขาจะเป็นสีของที่จะออกชมพู แต่มันจะมีความแบบตุ่นๆนิดนึงนะคะ เป็นชมพูตุ่นนะคะ ไม่ใช่ชมพูหวานนะ เพราะว่าชมพูเฉดชมพูเห็นไหมคะ อันที่ใส่อยู่จะเป็นสีม่วงกลีบบัวเนาะ เห็นไหม อันนี้ในไม้มันจะมีความตุ่นกว่า อันนี้จะเป็นเฉดชมพูตุ่นนะ ของจริงไม่ใช่น้ำตาลนะคะ เป็นสีชมพูตุ่นค่ะ เป็นชมพูแบบกะปิชมพูตุ่นๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ชมพูกะปินะคะ แล้วก็สีดำติดมาให้ เพราะว่าสีดำนี่คือขายดี สีดำค่ะมีลายปักเหมือนกันนะ เดี๋ยวตอนไปใส่อาจจะไม่เห็นนะคะ ลายปักจะใช้เป็นดำล้วนดำสิทธิ์ให้นะคะ รูปแบบใดคือเหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นสีดำล้วนดำสิทธิ์ให้ใส่เป็นงานขาวดำได้ค่ะ และสีสุดท้ายสีเหลืองค่ะ เหลืองเปลือกกล้วยหรือเปลือกมะม่วงสุกนะคะ เฉดประมาณนั้นนะคะ สีนี้เป็นอะไรที่ส้มชอบมาก เพราะว่าใส่แล้วผ่องขับผิวค่ะ สำหรับสีเหลืองนะคะ โทนสีเหลืองค่ะ โอเค เดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูทุกเฉดสีเลยค่ะ ยืนให้ดูอีกครั้งหนึ่งกับสีเอ่อม่วงกลีบบัว ม่วงกลีบบัวนะคะ สีม่วงกลีบบัวค่ะ หกสองหก และสีนี้เป็นสีเขียวค่ะ ตอนแรกคิดว่าคุณแม่น่าจะเบื่อสีเขียวกันแน่เลย ส้มก็กลัวกลัวกลัวจริงๆ อันนี้พูดจริงไม่ได้พูดเล่น แต่คุณแม่ลองดูก่อน สวยเนาะ สวยคือจริงๆแล้วคือแบบมันนะคะ รูปแบบความที่มันดูแบบดูหรูดูสง่า ดูหรูดูสง่าเนาะ สำหรับคอเอย แบบเอย แล้วก็คือลายปักที่มันแบบแปลกตานะคะ กับชายโค้งและสีเขียวกางเกงดำ คุณแม่ดูลุคนี้ ดูสง่าดูสวยนะคะ และก็สีเขียวตัดลายดอกสกรีบอะสีส้มนะคะ ดูเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยดูแพงอะดูหรูเลยนะคะสำหรับตัวนี้นี่ค่ะ เชียร์เลย เดี๋ยวจะไม่พูดอะไรเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวยืนนิ่งๆให้ดูเลยค่ะ อ่ะคุณแม่ถ้าชอบนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยดูดีอ่ะพูดจริงอ่ะดูได้เลย สวยดูดีนะคะ ในราคาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สีเขียวน้ำทะเล สั่งสีเขียวรหัส หกสองหก ได้เลยค่ะ สีนี้ค่ะ สีนี้จะเป็นสีชมพูตุ่น ชมพูกะปิกะปินิดนึงนะคะ ก็นี่ด้วยความที่รูปแบบเขาต้องการความเป็นแบบทางการ ดูหรูหรา ดูแบบเป็นโอกาสจริงจังนิดนึงค่ะ ก็เลยไม่ได้ใช้สีแบบเด็กมากนะคะ ไม่ได้ใช้สีโทนอ่อน โทนแบบชมพูหวานนะคะ เดี๋ยวจะยืนให้คุณแม่ดู บอกเลยว่าทั้งเจ็ดสีมันสวยดูดีทุกสีเลยค่ะ ดูสีนะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบสุภาพชมพูสุภาพเรียบร้อยนุดนูตุ่นตุ่นชมพูนะคะ แบบนี้ค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มมากๆ ถ้าใครสนใจสั่งรหัส หกร้อยยี่สิบหก สีชมพูค่ะ หกร้อยยี่สิบหก ค่ะ และก็สีนี้เป็นสีเหลืองค่ะ แทบจะไม่ต้องเชียร์สักสีเลยค่ะ เพราะว่าน้องเขาสวยมากๆอยู่แล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวส้มยืนให้คุณแม่ดูพิจารณาดูสีอย่างเดียวเลยค่ะ อ่าขอย้ำไซส์นะคะ ตัวนี้อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ว อกจริงไม่เกิน สี่สิบสอง ใส่รุ่นนี้ได้นะคะ ความยาว ยี่สิบสาม นิ้ว ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เดี๋ยวดูสีกันค่ะ สีเหลืองนะคะ ตัวนี้ อ่ะ นี่ค่ะ ดูดีทุกสีเลยค่ะ คุณแม่ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวยืนให้ดูสีเลยค่ะ ด้านหลังลืมบอกไป ด้านหลังเขาจะเป็นชายปกตินะคะ อันนี้คือด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ค่ะก็เป็นสีดำนะคะ ดำล้วน ดำสนิทมีลายปักใดๆเหมือนกัน ชายโค้งเหมือนกันนะคะ อ่ะ สีดำสนิทเลยนะคะ สุภาพเรียบร้อย ตัวนี้ใส่ไปงานขาวดำได้ในราคาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ไซส์ ฟรีไซส์ อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ สีขาว off-white รหัส หกร้อยยี่สิบหก นะคะ สีนี้ก็จะทำให้ลายปักดูโดดเด่นชัดเจนค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ยืนให้ดูสีค่ะ สำหรับรุ่นนี้ส้มเป็นที่ส้มชอบช่วงคอเขามากนะคะ มันจะมีความแบบโค้งเว้านะคะ แล้วก็วีรับกับคอเราลงมาแบบนี้นะคะ ลายก็แปลกตานะคะ ดีไซน์ก็เก๋ไก๋นะคะ ในราคาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าคุณแม่ใส่ไซส์นี้ได้ free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ แนะนำลองรับสักสีเลยค่ะ หรือจะรับไปสีสุดท้ายสีที่ได้บอกว่าชอบมากๆ อันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยของคลิปนี้นั่นก็คือสีแดงมะเหมี่ยวค่ะ สีนี้ครั้งแรกแน่นอนยังไม่เคยมา เป็นเฉดแดงมะเหมี่ยวนะคะ แล้วก็คุณแม่ลองดูสี โอ้โห ดูหรูดูแพงเกินราคา เจ็ดร้อย ไปเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ลายปักนะคือความชัดของสีมันอลังการจริงๆ สีแดงมะเหมี่ยวค่ะ อันนี้คือแบบดูลุคนางพญาเลยนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ต้องโดนจากตัวแล้วนะคะ ตัวนี้ต้องเก็บเข้าตู้แล้วไหมนะคะ สีแดงมะเหมี่ยวค่ะ สีมะเหมี่ยวนะคะสำหรับตัวนี้รหัส หกสองหก วันนี้มีมาให้เลือก เจ็ด สีเยอะมากๆนะคะ แบบก็เก๋ไก๋สีมาเอาเนี่ยมาเอาใจคนทุกสายเลย สายหวานมี สายคลีนมี สายเปรี้ยวมี สายสีสุภาพมี ลองเลือกดูเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่การไลฟ์สดเป็นการอัดคลิปวิดีโอ คุณแม่สามารถย้อนคลิปไปมาได้จนกว่าจะพอใจว่าชอบสีไหนที่สุด ทวนไซส์ให้ตัวนี้เป็น free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ว ความยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ สะโพกตัวนี้ สี่สิบหก นิ้ว เอ่อ ราคา เจ็ด ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ผ้าเป็นผ้าฝ้ายผสมคอตตอนค่ะ
เจ็ดสีรหัสหกสองหกค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ